วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ วันนี้เป็นกฐินพระราชทานจากสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระราชทานที่วัดพระธาตุเชิงชุม และที่สำคัญวันนี้เราจะเห็นว่า หลายฝ่ายร่วมไม้ร่วมมือและที่สำคัญ วันนี้เราจะเห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้าวัดนั้นไซร่วมกิจกรรมในการทำการกุศลในการทอดกฐินนะคะ ประจำปี 2565
BJC Big C เนี่ยก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับก็ได้รับพระราชทานผ้าพระกฐินพระราชทานมาซึ่งเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับและทุกปีเราก็จะมีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานเนี่ย5ภาคนะครับซึ่งเป็นการได้เข้าใกล้ชิดนะครับกับลูกค้าคู่ค้าและก็ประชาชนในแต่ละจังหวัดทั่วๆไปด้วยนะครับทุกครั้งก็จะเริ่มจากการสมโภชนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของโรงทานนะครับซึ่งก็จะมีคู่ค้า Big C และ Big C เองเนี่ยได้มีโอกาสได้นำอาหารของอร่อยๆจากพวกเราเนี่ยครับก็ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
สาธุให้มั่งมีสีสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ยินดีมากนะคะ มันเหนือมากกว่าความดีใจเนาะที่ได้มีโอกาสมาทำบุญกฐินที่วัดพระธาตุเชิงชุมของพวกเรานะคะ
วันนี้จะเห็นว่าผู้บริหารของ BJC Big C นะคะพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันลำเพื่อเฉลิมฉลองขององค์กฐินพระราชทานวันนี้นะคะ จังหวัด สกลนคร สาธุวันนี้อิ่มปากอิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญค่ะ
ห้างคนไทยหัวใจคือลูกค้าครับ
สาธุ นี่คือนวัตกรรมเป็นกี่ซึ่งใช้เนี่ยค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องมาพุ่งกระสวยกันแต่ที่สำคัญวันนี้กระสวยเราได้ใช้ automatic หมดแล้วครับท่านผู้ชม
สกลนครโมเดลค่ะ เดิมทีชาวบ้านจะทำแค่กี่แบบกว้าง1 เมตร แต่ทีนี้มันมีข้อจำกัดเวลาเราแปรรูปนะคะ เราก็เลยอยากจะให้เรามีผ้าหน้ากว้างมากขึ้น เพื่อที่จะแข่งขันได้ แล้วก็ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย อย่างเช่นถ้าเราอยากเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ผ้าปูที่นอนม่านอะไรเงี้ย มันจะได้กว้างประหยัดทั้งต้นทุนทั้งเวลา แต่ความเป็นอัตลักษณ์ต้องยังคงอยู่
ภาษาอีสานจะเรียกค้นหูก็คือการเตรียมเส้นยืนเพื่อที่จะไปทอค่ะ เป็นอาชีพที่แบบถือว่ามั่นคง แล้วก็มีการต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น
ครอบครัวของเราอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งสร้างรายได้
เราก็คิดว่านี่ต้องแก้ด้วยการสร้างรายได้ นะคะ แล้วรายได้นั้นต้องเป็นรายได้ใหม่ นั่นก็คือจะต้องใช้องค์ความรู้ใช้นวัตกรรมนะคะ ไม่ว่าจะทอผ้าปลูกผัก เลี้ยงปลานะคะทำดินมีชีวิตทุกอย่างต้องมีนวัตกรรมนะคะ
สกลนครโมเดลเยี่ยม
ของความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐด้วยนะครับมีทั้งของจังหวัดแล้วก็สามมหาวิทยาลัยในพื้นที่
มีมหาลัยบ้างราชมงคล
ราชมงคลวิทยาเขตสกลนครนะครับราชภัฏมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สกลนครสามมหาวิทยาลัย
เพราะเรามี
ตลาดนำ
นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เยี่ยม